ต้องขอขอบคุณรีคอนแทคที่ให้ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากค่ะอ๋อนี่นะคะนี่นะคะเป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะมีความประทับใจเนาะรับรองคุณภาพเลยร้0ยเซเลยโอ้โหร้อเลยนะคะเรียกว่านะยิ่งเรามาทานเองเห็นผลจริงก็ยิ่งมั่นใจใช่ไหมคะคุณแม่ใช่ค่ะรู้สึกดีขึ้นค่ะอย่างน้ําตาที่เคยไหลนะคะก็หยุดไปแล้วก็ตาผ้ามัวนะคะ ก็รู้ส anyway ึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะก็รับประทานมาจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะแล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงแด้แต่กล่องที่เท่าไหร่คะที่รู้สึกเป็นอาการน้ําตาหยุดไหลสายตามองชัดขึ้นอ๋อกล่องที่2ค่ะกล่องที่2ก็เห็นโอเคแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นมานานนะคะมันเป็นมานานมากกว่า5ปีนะคะมากกว่า5ปีป็นคนบางคนนี้เขายังนอนเลยหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโมเป็นตัวแทนเป็นในหน้า เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสําคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องเงินทองน่ะไม่ไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะใช่ค่ะตุนที่พูดมากใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ยคือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืดเลย ก่อนที่พี่ผินจะทานตัวดีคอนแทคที่ผินมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะมีปัญหาสายตาเกอเป็นต้อกระจกค่ะค่ะแล้วก็ไปผ่ามาผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูค่ะโอ้จ้ะแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตาแจ่มเลยใช่ไหมคะแจ่มเลยค่ะมองเห็นชัดนะคะมองเห็นชัดเลยค่ะ่ประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะครับครับผมให้เต็ม พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มีมน้ำตาไม่ไหลหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมใช่ค่ะทานไปหกเม็ด<ม><ม>ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือไม่ไม,ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนอดีใจมากที่ไ,ได้ไปเจอตัวนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของปั๊รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ําตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนําเกี่ยวกับตัวยาดคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับกินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในอตาเนี่ยรู้สึกว่าจะลดลงลดลงมากความผ้ามัวของสายตาเนี่ยก็ดีขึ้นนะมองชัดเจนอ๋อค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสัก สิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะครับครับผมให้เต็มก่อนที่พี่ผิวจะทานตัวดีคอนแทคที่ผิวมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะมีปัญหาสายตาเกิเป็นต้อกระจกค่ะค่ะแล้วก็ไปผ่ามาผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูค่ะโอ้จ้ะแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตาแจ่มเลยใช่ไหมคะแจ่มเลยค่ะมองเห็นชัดนะคะมองเห็นชัดเลยค่ะคือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับอาการคือตาจะแดงนะครับค่ะ จะแสบเคืองตานะครับเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ <Ừ. S 1> เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะน้ำตาจะแดงมากแต่ดีว่าตอนนี้ค่ะน้ำตาเมีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ําตาเขาหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ๋อทานประมาณกี่กล่องคือน้ําตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับคือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับค่ะตอนที่เป็นนะคะคุณตาจะมีอาการตอนเนื้อมีอะไรงไงบ้างคะมีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ําตาไหลตลอดค่ะค่ะ แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนโลมก,ก็น้ําตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะมันจะแดงสองข้างเลยค่ะอ๋อค่ะค่ะพอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอวันที่สองก็รู้สึกน้ําตาไม่มีน้ําตาไม่ไหลหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดช<ม>่ใช่ค่ะทานไปหกเม็ดก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม,ไม่ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนดีใจมากที่ได้มาเจอตอนนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้าเห็นผลชัดเจนเลยครับที่ว่อาอที่เป็นเหมือนวันขา,ขาวข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้นส่อนทานเนียนยังไงบ้างคะออก,ก็ตาวมม้าตาบัวมองก,ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ล้วเหมนว่ามีน้ำตาออกด้วยใช่ใช่ใช่ ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะเรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะวันนี้พวกมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนํานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะแล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสีงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตาไงจ๊ะแสบตาตามัว,มวแล้วก็อะไรอะโดนลมอะ่ะ ไม่ได้ดูทีวีก็ไม่ชัดอ๋อค่ะเห็นบอกว่าแวนดูไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่ามาแล้วจบแล้วหลังจากที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะเร็วก็เลยสั่งดีคอนแทคอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้างดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่นอ๋อค่ะน้ตาก็ไม่ไหลอ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันะคะที่ัมผัสได้ประมาณ ตอนที่ก่อนที่จะทานนะคะพิมขาสายตายังไงคะเริ่มรู้สึกแสบตาแสบแสบเบ้าตาเนี่ยค่ะแล้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลนะคะน้ำตาไหลใช่ไหมมานานนี่ยังคะนานมากแล้วค่ะนานมากแล้วเนาะแล้วแต่ถึงได้ทานเดี๋ยวถ่ายปไปวันกี่กล่องคะถึงได้เห็นผลชัดเจนนะค่ะแห้งแน่จะรู้เลยค่ะเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหลน้ำตาหยุดไหลตาแห้งตาแห้งกล้ตาชุ่มชื้นได้รู้แสงได้นะคะ ตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะว่าดีคแท็กสามารถฟื้นฟูราคาให้ลูกค้าได้จริงเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีคแท็กสักงสิบคะแนนนะคะให้คะแนนเท่าไหร่คะยิมตันเดนเกินสิบราคานี่ไม่ีแต่เราเนี่ยหนูซื้อไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ไม่ต้องใส่ขับรถอะไรนี่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องพึ่งแบ่งแบ่งใส่สายตาแล้วบาคนถ้าบางคนนี้เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนมินนายหน้า เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสําคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนอเรื่องเงินทองน่ะไม่ไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะใช่ค่ะตุนที่ว่าถูกมากใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ยคือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืดเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคนะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรีย mm hmm. กได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าละแต่วันนี้นะคะพวกแกมาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงคะมาฟังกันเลยค่ะตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อยเซนะคะมีออยแล้วก็จ,กจัดจาหน่ายมาแล้ว10ปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุกกะ,ะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะหากใครที่ได้ติดตามช่องพวกอยู่นะคะก็จะเห็นว่าพวกคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็ เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะดีคอนแทคดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะดีคอนแทคนะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะพวกจะมานะคะแนะนํานะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจําเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ การดูสินค้าของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะ เพราะว่านะคะเนื่องจากตัวดีคอนแทคเนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วดุกหนักมากๆกนะคะก็ここทําให้นะคะผู้มีอาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทําสินค้าลอกเรียนแบบแล้วก็จะจําหน่ายราคาที่ถูกกว่านะ,ะวันนี้นะคะแนะนํานะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสังกรุ๊กของแท้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัวดีคอนแทคจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะสีทองแบบนี้เลยนะคะสีทองแบบนี้นะคะแล้วจะมีพลาสติกนะคะ ซีนไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกท่านด่านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด่านนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า QR Code นะคะ QR Code สำคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า QR Code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะ จะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นคันเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โค้ดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลแกร,รมตรงนี้นะคะจะเป็นอ่าโฮโลแกร,รมกลมๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนว่า ดีเน็ตเวิร์กนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะจะจำหน่ายโดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิร์ไวสำหรับออยนะคะจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะเลขออยระบุชัดเจนนะคะเราได้รับการยืนยันและรับรองจากออยค่ะมั่นใจได้เลยนะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะเป็นสารสก,กัดสมุนไพรธรรมชาติ100%ค่ะถ้าทุกท่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่า สั่งซื้อสินค้ากับพุกนะคะยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะไม่มีหมดอายุมีรถใหม่มาตลอดเลยนะคะจากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะก็ <ๆ S 2> ะทําให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะพว,พวกจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสําหรับคนที่นะคะ<ๆ>ยังไม่เคยทานนะคะ<ๆ>ให้ตัดสินใจซื้อนะคะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะก็คือตัวแทนจําหน่ายนะคะตัวแทนจําหน่ายที่ถูกต้องนะคะจะต้องได้รับบัตร SM อย่างนี้ค่ะบัตร SM นะคะ นักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะหรือว่าด้กเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคแล้วก็สามารถที่จะให้คําแนะนํากับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสําหรับใครที่ไม่มีบัตร SM นะคะทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้าดีคอนแทคกับุ๊กนะคะได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าุวกนะคะได้รับบัตร SM เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่เพียงแค่นั้นนะคะุ๊กนะคะยังเป็นโค้ดประจําสํานักงานใหญ่และนะคะลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะคะวันนี้นะคะเรามีภาพนะคะเก็บภาพมาฝากทุกท่านนะคะว่าเรามีการลงพื้นที่จริงนะคะค่ะจากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่พวกลงสัมภาษณ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัด นะคะท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเครื่องตาน้ำตาไหลนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคเพียงแค่2เม็ดแรกนะคะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงการแสบเครื่องหายไปแล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะแต่จริงแล้วพวกเราเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะดีคอนแทคค่อนข้างดังดังมากๆนะคะ,นะคะแล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สําหรับคนที่มีปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัวแสบเครื่องคันตาน้ตาหล ต้อลมต้อหินต้อกระจกปุ้นในตาเสื่อมจอประสาทต,ตาเสื่อมนะคะแล้วการฟื้นฟูนฟนฟนค่ะจะเห็นผลยังไงนะคะสามารถที่จะโทรมาติดต่อบุ๊กได้เลยนะคะโทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก่อนที่จะปรับราคาโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะสําหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะดีคอนแทคอาหารเสริมสําหรับดวงตาเพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวันยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน